สวัสดีเพื่อนๆสาวก MARVEL Snap กันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าทีมไทยของเรานะเข้าสู่รอบชิง ASIA Championship MARVEL Snap แล้วนะครับ และวันนี้ผมจะมาเปิดเผย deck แข่งรอบสุดท้ายให้เพื่อนได้ชมกันนะฮะนั่นคือ deck นี้นั่นเองนะครับ ปรับ แข่งรอบชิงนะครับ จะเป็น deck ที่ผมอ่ะคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ไปได้ในหลากหลายสถานการณ์นะฮะและมีการปรับ patch มาสดๆร้อนๆแล้วก็เอามาปรุงแต่งในการแข่งเลยทันทีนะครับ ใน deck ของเรานะฮะตัวหลักจะเป็น War Machine นะครับ จากแต่ก่อนเนี่ย War Machine มันเปิดปุ๊บ คือมันใช้ War Machine ปุ๊บ มันจะเป็นความสามารถเปิดตัวใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้นะครับปรับเปลี่ยนใหม่แล้วกลายเป็นความสามารถแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พลังของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะ และเอฟเฟกของมันก็ดีมากๆเลยนะครับไม่มีอะไรหยุดการลงการ์ดในพื้นที่ที่คุณต้องการได้นะครับ deck ของเรานะครับจะมีส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่แบบว่าถูกจำกัดในการลงการ์ดนะ ยกตัวอย่างเช่น Infinaut อย่างเงี้ยต้องผ่าน turn หนึ่งถึงจะสามารถเล่นได้ใช่ไหมแต่เราสามารถลง Infinaut ได้ฟรีเลยนะครับ6 G พลัง 20 นะฮะ แล้วก็จะมีตัวอย่าง Ebony Maw นะครับใบนี้ก็เป็น 1 พลัง 7 ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ใช้เล่นคู่กับ War Machine ได้ดีสุดๆไปเลย แล้วก็ตามมาด้วย Cull Obsidian นะฮะ ตัวนี้ก็ลงฟรีนะครับ ถ้าหากว่าเราลงทางด้านของ War Machine ไปนะฮะ หรือถ้าไม่ได้ลง War Machine ก็ยังสามารถใช้ทางด้านของ Squirrel Girl เนี่ย ลงไปเพิ่มได้นะครับ เราลง Squirrel Girl ใช่ป่ะทำให้เราสามารถลง Cull Obsidian เลนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ deck ของเรานะครับ มันจะมี play รองอยู่จะเป็นทางด้านของ Storm นะครับเราลง Sunspot ไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ลงSquirrel Girl อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงปั๊มเลนเสร็จปุ๊บก็ตามด้วย Storm นะฮะ แล้วเลนนั้นเราก็ปล่อยไปเลยเว้ย เออหรือไม่เราลง Storm เสร็จปุ๊บใช่ไหม turn 3ลง Storm turn 4เราลง War Machine Turn 4ลง War Machine เสร็จปุ๊บสมมติว่าถ้า damage เรายังตาม Storm อยู่อย่างนี้ใช่ป่ะเราก็สามารถแปะเลน Storm ต่อได้นะครับ แต่ว่าคนอื่นอาจจะลงเลน Storm ไม่ได้นะ เพราะเขาไม่ได้มี War Machine เหมือนกับเราเนาะ และ turn สุดท้ายเราสามารถปิดด้วย Infinaut พลัง 20 ใหญ่ๆได้นะครับ หรืออาจจะปิดด้วย Alioth ก็ได้นะครับ Alioth เนี่ยผมเอามาเพื่อที่จะไว้ตัด combo คู่ต่อสู้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น play ปิดที่อลังการงานสร้างใช่ไหมแล้วเราได้เปิดก่อนเนี่ยเราก็สามารถเอา Alioth ปิดได้นะครับ หรือถ้าเราเปิดหลังเราก็เล่น Infinaut ได้นะครับ Infinaut ก็ใช้ตัวเป็นตัวใหญ่ที่กันโดน Shang-Chi ต่อยได้นะถ้าเราเปิดหลังเนาะหรือถ้าเราเปิดก่อนเราก็ยังสามารถเอา Cosmo เล่นได้นะครับ แล้วก็ Infinaut เลนที่มี Cosmo ก็ได้นะครับ Cosmo เนี่ยผมเอาใส่เข้ามาเพื่อที่จะไว้กันพวกแบบเล่นเปิดตัวนะครับ หรือว่าพวก deck ทำลายอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มี Cosmo เราจะเล่นยากมากนะครับ เออจริงๆอ่ะสล็อตของ Cosmo เป็นสล็อตของไคล่านะฮะมันจะเอาไว้กัน drop 1กับกันพวก 6G ได้นะครับ แต่ผมมองแล้วอ่ะถ้าเราต้องสู้กันหลาย ๆ deck อ่ะผมว่าเราใส่ Cosmo เพื่อเล่น ได้หลากหลายจะดีกว่านะครับ แล้วเรายังมี play ปาฏิหาริย์อีกนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราลง Magik ไปนะครับคือ Magik เนี่ยผมเอามาเล่นในกรณีที่ไม่สามารถจั่วได้ War Machine มาใช่ไหมเราก็ลง Magik ไป turn 3 turn 6แล้วก็ผ่านแล้วก็เล่น turn 7 Infinaut She-Hulk ได้ตามปกติเนาะหรือเราจะเล่น play หลอกเขาก็ได้เล่น Magik ใช่ไหมให้เขาคิดว่ามี7 turn แต่ว่า turn สุดท้ายเราปิดด้วย Storm อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอย่างวะ คือมันเล่นได้หลากหลายมากเลยเว้ยสำหรับ deck นี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆทางบ้านไม่คิดอยากจะเล่น7 turn เนี่ยเอา Magik ออกนะฮะแล้วก็ใส่เป็นMarvel Boy ก็ได้นะครับเพราะว่า deck เรา drop 1ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ แล้วแต่ความชอบนะแต่ผมมองว่าตรงเนี้ยน่าจะ Impact ที่สุดแล้วนะครับก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวลองไปชม play เกมกันดีกว่านะฮะ ลืมบอกนิดนึงครับตัวนี้ก็ทีเด็ดนะฮะ Hope Summer นะครับเราสามารถเล่น She-Hulk Infinaut ได้6 turn นะครับโดยเราลง Hope Summer ไปใช่ไหมเสร็จปุ๊บ turn 4เราก็ลงอะไรสักตัวหนึ่งไปก็ได้อาจจะเป็น Cosdian ก็ได้นะครับแล้ว turn 5เนี่ยเราจะมี 6G เราผ่าน turn 5ปุ๊บ turn 6เราจะสามารถเล่น She-Hulk กับ Infinaut ได้ด้วยนะครับคือมันเล่นได้หลากหลายมากเลยนะฮะ อ่ะถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะครับอยากชมในเกมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Round one. Fight!
เปิดมาเจอ Citadel Starlight Citadel อันนี้มันจะสลับสนามกันนะครับแต่เห็นสนามแรกมายังไม่เห็นสนามอื่นก็ลงไปก่อนแล้วกัน อุ้ย Black Vortex โอ้โหแล้วเราก็รีบลงกระลอกไปซะเร็วเลย Black Vortex นี่ต้องลง1ใบนะเพื่อที่จะทำให้เรา สามารถได้drop 6มาฟรี1ตัว ลงมากันแล้ว จริงๆผมว่าผมเปลี่ยนทิ้งไปเลยดีกว่าวะ เพื่อความ สบาย สบายหูสบายตา ผมเปลี่ยนทิ้งไปเลยดีกว่าไหนๆก็กูไม่ได้แล้วมึงก็ไม่ต้องได้ กูเปลี่ยนแม่งเลย ไม่ต้องมีใครได้ทั้งนั้นแหละ Copycat ได้หมาไป โอเค ผมสามารถเล่น ผมไม่ต้องรีบนะผมสามารถเล่น turn 7ได้นะครับ She-Hulk Infinaut เนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะโดนต่อย เพราะว่าเขาหมาให้เราแล้ว และอีกอย่างถ้าเขาจะต่อยเราเขาต้องต่อยเรา3เลนน่ะ เพราะเราจะใหญ่3เลน ใหญ่แบบแบ็คเบิ้มเชี่ย ทีหน้าเวลามันบัฟพลังมันจะพูด เชี่ย อย่างนี้ก็ได้นะ ไปเลย ไม่ต้องกลัว เราเล่นให้เปิดหลังครับ เราจะได้ไม่โดนต่อย
ต่อสู้สนับ
เขาสแนป เราก็สวนเข้าไป1ตับ หรือ ถ้าผมจะแพ้เขาได้ก็คือ เขามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนฟิลลิมโบได้อะ เราจะแพ้ได้ เฮ้ย ทำไมเอาเกวนพูมาลง เลนที่ใส่หมาวะ นี่มึงก็ไม่ได้บัฟดิ อ่ะ ผมผ่านเธอนะ เดี๋ยวรอลงชีฮักเอฟินอต นี่ถ้าหากผมมี วอลแมชชีนก่อนหน้านี้นะ ผมจะได้เอนโบนี่มอลอีกใบนึง ผมว่าเด็กนี้ค่อนข้างเสถียรนะ จริงๆก่อนหน้านี้ผมใส่มาเวลบอยมาด้วยนะครับ มาแทน มาจิก แล้วก็ ไคล่าแทนคอสโม แต่ผมรู้สึกว่าถ้าจะเล่นในทัวร์แข่งเนี่ย การ์ดเรามันต้องครบทุกเรื่อง แล้วเราค่อยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอา คอสโมอ่ะ มันสามารถปิดพวกเปิดตัวแบบ พวกคอมโบเปิดตัวใหญ่ๆได้อะไรพวกเนี้ย มันแก้ได้ ส่วนพวก มาจิกเนี่ย มันก็เอาไว้ใช้เล่นเวลาแบบ เราไม่ได้วอลแมชชีนขึ้นมืออย่างเงี้ย แบบตาเนี้ยเนี่ย เราก็ยังสามารถเล่นชีฮักอินฟินอตได้อยู่ ฝั่งตรงข้ามเขาคิดนานมากเลย เขาหลับปะ อะไรออดเอามาขู่นะ โหเปลี่ยนฟิลจริงด้วยเฮีย เปลี่ยนฟิลแล้วไงอ่ะ เปลี่ยนฟิลแล้วยังไงอ่ะ
ชัยชนะ
ฮะ แล้วยังไง ไม่ได้คิดไว้เลย หรือยังไง อะไร ทำอะไร แต่ถ้าปล่อยผ่าน turn ปุ๊บผมก็สามารถเล่นชีฮักอินฟินอตได้นะ turn สุดท้ายใหญ่ใหญ่โคตรอ่ะ มาดูกันรอบนี้นะฮะ The Hub นะครับโผล่มาก่อนเลยนะ โอ้โห แล้วใส่ นั่งของมิสเตอร์โรมาให้นะครับ ทำไมไม่เห็น War Machine เลยวะ X 23ถ้าคอมโมไม่ขึ้นนะผมเล่นยากเลยนะเนี่ย เฮ้ย มีวิธีอยู่ โอ้โหยังไม่ทัน ว่าแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ มันต้องเล่นซ้ายแน่ มาช้าไปนิดเดียวเอง แต่ยังไงเราก็ลงได้แค่ turn นี้อยู่แล้วเนาะ มัน turn 3มีทางเดียวต้อง storm แปะเลย เพราะว่า turn 3ก็คือไม่ทันแล้วครับไอ deck ทำลายเนี่ย
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
deck ทำลายเป็นหนึ่ง deck ที่ผมไม่ชอบมากๆเลย
พายุอยู่ในมือข้า
โอ้โห แล้วผมเปิดหลังด้วย ไม่มี drop หนึ่งเลยอ่ะ คอซิเลียนลงไม่ได้ ไม่ ผมต้องลงตรงนี้ ไม่ ผมต้องลงตรงนี้ถูกแล้ว เพราะว่า Danger Room มันเอื้ออำนวยมันเกินไป ไอ้ใช่อยากได้นี่ว่ะ War Machine อะอยู่ไหนวะ ผมต้องปิดเปิดตัวให้ทันอ่ะ เอ้า มันทิ้งเลยว่ะ ทิ้งกลางเลย มันจะกินเลยไหม โห เปิดหลังอีกแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ เปิดหลังอีกแล้วอ่ะอะไรวะ ผมก็ควรต้องหมา turn นี้แหละ เดินล็อก โอ้แล้วแม่งก็ไปเวนอมซ้ายอีก
เกมนี้มันจริงๆ
เอ้ยเหี้ย
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ขังแม่งไม่ทัน ก็ยังดีขังลูกลีนได้อยู่ ผมต้องเปิดก่อนให้ได้นะรอบเนี้ย แล้วก็ ใช่ต้องเล่นอย่างนี้แหละ แล้วก็อะไรออดปิดซ้าย เพจที่ดีที่สุดละ
การบัลลังก์
อุ้ย
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
โอเคได้เปิดก่อนสวย วู้ เชี่ย มา มันต้องเป็น ไอ้นี่แน่เลยมันลงได้ตัวเดียวเนา ยังไงก็ต้องเนา แล้วมันก็จะโดนอะไรออดกู มันต้องพวังขวาด้วยคิดว่ามิเทอริโอตัวจริงอยู่ขวา มันต้องพวังสองอย่าง แล้วมึงไปลง เดดพูลขวา ลงนาวซ้าย หรือไม่ก็ แต่ถ้ามันเล่นไอ้นี่เราก็แย่อยู่นะ ถ้ามันเล่นเดดซ้ายเราก็จะชน ขอให้มันเป็นนาวเถิดไปอย่างหนาว เน่าเลยมึง <laughs> หนาวก็เน่าดิครับ จุกรู
ชัยชนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหลบหมากูได้แต่ไม่เป็นไรกูยังมีอะไรอ่อนอีกหนึ่งตัวอี โอ้ออสคอปทาวเวอร์นะครับ ตานี้ บนมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ drop หนึ่งใส่มันต้อง3ใบไม่ขึ้นสักใบ The Nexus เฮ้ย นายคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่านะ B1 ฉันว่าฉันชนะแล้วนะ B1 โฮซัม คอสโมผ่าน turn อินฟินอตชีฮักจบเล่น6 turn ชนะแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ กลิ่นแปลกๆนะ ผมลงโฮซัมก่อน ไม่เป็นไร ถ้าโดนไอ้เหี้ยธนูหน้าโง่นั่นโผล่มาเราก็ยังมีฟินอตที่ใหญ่อยู่ โดนละโดนละ เอ้าไม่มา 3โอเคผมเปิดก่อนสวย ฟุกคู เสร็จกูละมึง ขออนุญาต จบแบบหล่อเท่นะครับ ไอ้ธนูมึงกระโดดมาไม่ได้ละ เนี่ยครับถ้าผมลงโฮปซัมใช่ไหม turn หน้าผมจะมี 6 จี้พอผมผ่าน turn ปุ๊บผมจะสามารถลงได้ทั้งอินฟินอตและชีฮักเลย ซึ่งหมายความว่าเลนตรงกลางเนี่ยผมจะเติมได้30โคตรแรง แองเจล่าคิตตี้โอ้โหพยายามที่จะปั๊ม ไปเลยไม่กลัวอยู่แล้วเหรอ ถ้ามึงจะใหญ่เกิน30ได้มึงก็เอาอ่ะกูรอชมเลย คิตตี้โฮฟซัม ใหญ่เกิน30 37ได้จริงๆเหรอ อ่ะ ชีฮักก่อนด้วยกันไอ้นี่เนกาโซนิก37เลยนะเว้ย มึงจะใหญ่เกิน37เหรอ ไม่มีทางอ่ะยังไงก็ต้องยอม แล้วผมคิดว่ามันน่าจะยอมด้วยแหละเอ้าแล้วมันสู้ไง แล้วลงขนาดนั้น โอ้ โห โอ้โหโห ไม่เงี้ยตัวแรก ตัวที่สองสวัสดี37เบิ่มเบิ่ม มันกะจะเอาจักรนอนมาดันผมแต่ว่าผมใส่หมาไว้แล้วครับนี่คือเหตุผลที่ หมาควรจะต้องมีนะฮะมันสามารถแก้ได้ในหลายๆสถานการณ์นะครับ เอาไว้กันพวกตัวส้นตีนอย่างเงี้ยหรือไม่ก็กันโดนชางชีต่อยได้นะฮะถึงแม้ว่าประโยชน์มันจะไม่เท่าไคล่าก็เถอะนะ ไคล่ามันสามารถกัน drop หนึ่งได้ด้วยนะครับแต่ว่าหมามัน OP กว่ามันสามารถไปได้หลากหลายกว่า
Round four. Fight!
ลูกบา เฮ้ย ลูกบาอย่างนี้สตอมผมก็สวยสิครับ เทิร์น2โอ้โห เล่นไม่ได้เลยกู เชี่ยเจอกันอีกที เทิร์น3เลยแล้วกันเล่นไม่ได้จริง โอ้โหเด็กนี้ โฮปก่อน แล้วก็ค่อยมาจิก โอเค โฮปก่อนมาจิกหมา โฮป มาจิกหมา โอเค
พายุอยู่ในมือข้า
จะตอมเลยนั้นซะแล้ว ถ้าผมเล่นอันนี้ตึกตึกฝั่งนู้น2ตัว แล้วก็อันนี้ ได้อยู่นะ เอาซันสปอร์ตทิ้งเอาไว้จะได้โตโต โอเค ยังมี War Machine ช่วยอยู่ ไม่เป็นไร แต่ว่าตานี้ต้องเป็น มาจิกกับคอสโมแล้ว เอาฟิลอสเกอร์ย้ายเข้านี่ แล้วก็ปล่อยเพลินเลย แค่12ไม่เป็นไรเราไหว เราไหว แค่12เราไหว มาจิกเสร็จปุ๊บ กูหมาเลย มึงเล่นไม่ได้หรอก ถัดมาดิ กูไม่ให้มึงดึงกลับหรอก นี่ไง ว่าแล้วมันต้องดึงกลับ โอเค จากนั้นเราก็ปล่อยเทิร์นผ่านเลยครับ แล้วก็รอเล่น ชีฮักกับอิฟินอตไป ไม่ต้องเล่นก็ได้ War Machine อ่ะ ปล่อยผ่าน turn เลย เดี๋ยวให้ซันบอร์ดโต มันเหลือ1เลนซ้ายมันสามารถต่อยเข้ามาได้ แล้วมันต่อยจริง <laughs> แล้วดึงกลับ ตามสบายอะพี่ชาย อ่ะ พี่ชายตามสบายเลยพี่ชาย ผมจะโตขึ้นมาอีก ผมจะโตขึ้นมาอีก ผมเล่นได้หลากหลาย พี่ชาย ผมจะโตขึ้นมาอีก <laughs> เติบโต
ชัยชนะ
เด็กมุกก็สู้ได้ครับ แต่เขายังไม่ได้เล่นไอ้นี่เลยนะ อะไรนะ มาดามเวฟอะ ผมมาคิดดูละเลนเนี่ยควรเหลือช่องเอาไว้ดีกว่านะถ้ารู้ตันนี่เราแพ้ไปแล้วนะ โอเคสำหรับเกมนี้ผมแถมให้เป็นตาสุดท้ายนะครับ เล่นเยอะไปเดี๋ยวคู่ต่อสู้รู้หมดว่าแผนกูทำอะไรได้บ้าง <laughs> แต่เขาก็คงไม่ได้มาสนใจตั้งดู คลิปผมหรอกนะฮะ คิดว่านะ ถ้าถามว่าคู่ต่อสู้นี่แอบมาส่องช่อง YouTube ผมแล้วเขารู้ deck ผมหมดเลยนี่จบเลยนะเนี่ยเพราะว่า deck ผมอันนี้ก็ยังไม่ได้แบบ คือยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะครับแต่มันจะส่งตอนเที่ยงคืนวันนี้แหละผมคิดว่าน่าจะ กว่าจะส่ง deck ไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็คงแบบเปลี่ยน deck ไม่ทันแล้วอะไรประมาณนี้แหละนะฮะ โอเคเรามา ลุยกันต่อครับผมจะเปิดด้วยโฮป ถ้าผมเล่นสตอม เขาต้องมาลงขวาแน่ๆ แต่ว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย เขาเล่นขวาแน่ๆผมลงโฮปก่อนดีกว่า อุ้ยไม่เล่นเหรอ วอลแมชชีนนะ ผมต้องเล่นให้เปิดก่อนนะถ้างั้นอ่ะ ถ้าผมเปิดก่อนได้คือจบแล้วอ่ะ เด็กอะไรวะ อ๋อ นึกว่าไอ้นี่อัลตรอนถ้างั้นก็ easy game โบ easy โบ หมาแปะไว้เลย อ่ะผมหมาแปะไว้เลย โบะสตอมให้ด้วย
พายุอยู่ในมือข้า
เพราะว่าสนามนี้มัน เราเสียเปรียบนะครับอะไรอ่ะไม่ใช่อะไรออดนะอะไรอ่ะ เอ้ย ปิดแม่งเลย ผมว่าตรงกลางเราแรงอยู่แล้วอ่ะ ไปแรงเลนอื่นดีกว่าไหม ผมว่าตรงกลางเราแรงอยู่แล้วนะเราไปแรงเลนอื่นดีกว่า ไป ไอ้เชี่ยมันแรงกลาง อะไรอ่ะ มันจะแรงสู้ไอ้วินนี่มอร์กับควีลอสเกิลได้จริงๆหรอ
เราคืออนาคต
แล้วยังไงครับ ฮะ
ชัยชนะ
ขนาดแม้แต่อาริเชมก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้กับ ผมนะฮะ แต่มือเขาน่าจะไม่ค่อยดีแล้วแหละ turn 2เขาลง Pantheon turn 3เขาลง Agent Coulson turn 4 turn 5ไม่ใช่เด็กอันเนี้ย turn 5อันเนี้ย turn 6 turn 3อันนี้ turn 4นี้ turn 5นี้ อันนี้ turn 6 น่าจะใช่มั้งจำไม่ได้ละ แพ้กูอยู่ดีอะ เป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับ deck แข่งรอบชิงของผมนะครับเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนมาในวินาทีสุดท้ายก่อนจะถึงวันแข่งเลยนะฮะวันแข่งก็คือวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ตอนเวลา2 ทุ่มตรงนะฮะมีถ่ายทอดสดด้วยนะ ก็เหมือนเดิมฮะช่องออซซี่เนาะ deck นี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น deck ที่ผมเล่นแล้วรู้สึกมีความสุขที่สุดแล้ว แล้วก็ในการแข่งครั้งนี้นะครับ เราจะปิดฉากด้วยชัยชนะนะฮะ deck นี้แหละผมคิดว่า น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ชางชีมาก็เถอะ แต่ว่า deck ของเราอ่ะพลังมันใหญ่ ใหญ่มากอ่ะคือใหญ่ใหญ่และเล่นได้หลากหลายอ่ะนะครับ แต่เท่าที่เล่นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า deck ที่เราอาจจะสู้ด้วยได้ยากที่สุดนะ น่าจะเป็น deck Move นะครับ ก็อาจจะสู้ยากเพราะว่า deck Move มันสามารถมาเติมเลน Storm ได้ใช่ไหม หรือไม่ก็อาจจะเป็น deck Destroy นะครับ มีแค่2 deck นี้นะที่ผมรู้สึกกลัวนะครับอาริเชนผมไม่กลัวเลย เออ ผมกลัวแค่ deck Move กับ deck Destroy นะครับ แต่ถ้าให้เลือกระหว่าง2 deck นี้ ผมว่า deck Destroy น่ากลัวกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราแบบไม่ได้หมาปิดเลนเร็วเนี่ยเล่นยากเลย นะ เอาเป็นว่า ฝากเชียร์ทีมไทยกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้รอบชิงแล้วไทยแลนด์ปูนปูนจะเป็นยังไงรอติดตามได้เลยนะฮะ ส่วน deck นี้นะครับ ผม ลงรายชื่อไปแล้วว่าจะใช้ deck นี้ในการแข่ง เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วนะครับ มีความเห็นด้วยยังไง คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ แต่เปลี่ยน deck ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกัน รอบชิง
Fearless.